สวัสดีครับ วันนี้พบผมนะครับปรัชญาประพันธ์นะครับวันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ โดยใช้ 2 โปรแกรมนะครับ คือ 1 โปรแกรมตัว Minitab นะครับ จะใช้ฟังก์ชันในส่วนของตัว Regression Analysis นะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรม Workspace นะครับ จะใช้ในฟังก์ชันของตัวการวิเคราะห์ Monte Carlo นะครับ ผมจะทำการลิงก์ให้ดูว่า 2 โปรแกรมเนี่ยทำงานร่วมกันยังไงนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำเลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมต้องการทำการศึกษาหาปัจจัยนะครับ ที่ส่งผลต่อความหนาของผิวเคลือบนะครับหรือ thickness นะครับโดยต้องการหา transfer function นะครับของความหนาของผิวเคลือบนะครับ ว่าประกอบด้วยปัจจัยตัวใดบ้างสมการเป็นยังไงนะครับนะในการวิเคราะห์เนี่ยครับผมจะมีตัวแปรที่เป็น output นะครับ response หรือ KPOV นะครับก็คือ thickness นะครับและ KPIV นะครับก็คือจะมี plating time ที่ผมสนใจ bath temp percent nickel นะครับ vendor นะครับ vendor จะเป็น category นะครับที่เหลือจะเป็นในส่วนของ variable แล้วก็ phosphate นะครับโดยเป้าหมายเนี่ยผมต้องการหาค่า setting นะครับของตัว input นะครับหรือ KPIV หรือ x นะครับที่ทำให้ได้ output คือค่า thickness อยู่ที่ 50บวกลบ5ไมครอนนะครับจากเคสนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัว วิเคราะห์ด้วยตัวโปรแกรม Minitab ก่อนนะครับ ตัวนี้คือข้อมูลนะครับที่ผมทำการเก็บข้อมูลมานะครับ จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยครับผมจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตามนี้ ทั้งหมดนี้นะครับ ข้อมูลที่ผมมีก็คือผมจะมีทั้งหมดนะครับ44 row เห็นไหมครับแล้วข้อมูลก็จะมีตามนี้นะครับ C1 ถึง C5 เนี่ยครับนี่คือในส่วนของตัว x นะครับหรือตัวแปร input C6 เนี่ยคือในส่วนของ y เราก็จะเห็นว่าในส่วนของ vendor เนี่ยมันจะมีตัว t นะครับตัว t เนี่ยคือ text หรือข้อมูลที่เป็น category นะครับจากการวิเคราะห์เราเริ่มมาทำต่อ ผมไปที่ stat นะครับ regression regression fit regression model เลือกก่อนเลย response คือ C6 continuous ก็คือ C1 ถึง C5 กด select นะครับ ส่วนตัว category ก็คือ C4 นะครับ ในการทำโมเดลนะครับ ผมจะทำการเลือกในส่วนของ interaction และก็สมการกำลังสองใส่เข้าไปด้วยพิจารณาด้วยผมต้องการรู้ว่ามีเกิด interaction แล้วก็เกิดเส้นโค้งหรือเปล่า แล้วผมทำการโค้ดนะครับ เพื่อให้ตัวข้อมูลนะครับอยู่ในตัวระดับเดียวกันนะครับ เป็น standard ได้นะครับ โดยการเลือกเป็น subtract mean แล้วก็ divide by standard deviation เพื่อแปลงเป็นค่า z นะครับ แล้วผมก็ทำการคัดกรองโมเดลด้วยตัว stepwise นะครับ แล้วผมต้องการให้เขาโชว์ว่าโมเดลคัดกรองเป็นอะไรบ้าง นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเลือกในส่วนของตัวกราฟเลือก Pareto แล้วก็เลือก 4 in 1 นะครับ เพื่อวิเคราะห์ residual กดโอเค จากข้อมูลนะครับผมพบว่านี่นะครับโมเดลคัดกรองนะครับด้วย stepwise คือตัวนี้ นะครับนะ step ที่4นะครับ step สุดท้าย โมเดลที่เขาเลือกมาก็จะมีอะไรบ้างครับ มีตัวคนนี้ครับ plating time นะครับ plating time กำลัง2นะครับแสดงว่าเกิด second order เลยเกิดเส้นโค้งตัวนี้นะครับ bath temp นะครับ แล้วก็ plating time นะครับ คูณกับ bath temp นี่คือตัว interaction นะครับเกิดขึ้นมานะครับ โดยตัวนี้ครับจะมีค่า r square เนี่ยนะครับอยู่ตัวนี้นะครับสูงสุดก็คือ 87.22 นะครับและนี่คือสมการ regression ที่ได้มานะครับ จากตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นเมื่อกี้ที่วิเคราะห์เห็นนะครับนี่คือ r square adjust ส่วนตัวของตัว ANOVA นะครับเราพบว่า1เนี่ยคือ regression model ตัวเนี้ย p value น้อยกว่า 0.5 sig นะครับ significant นะครับหรือ significant หมายความว่านะครับตัวแปร x มีความสัมพันธ์กับตัวแปร y นะครับแสดงว่าสมการนี้ใช้ได้ และก็ตัวโมเดลอื่นๆนี้คือโอเคนะครับไม่ต้องไปตัดทิ้งนะครับนี่ครับนี่ผมตัวโมเดลนี้คือฟิตมากสุดนะครับนะทุกตัวนี้ significant หมดเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นพวกตัวของ unusual observation นะครับค่าที่มันผิดปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้ผมไม่สนใจนะครับจำนวนน้อย เรามาดูนะครับในส่วนของ Pareto Pareto เนี่ยนะครับ Minitab 19เนี่ยเขาจะโชว์มาเลย ว่าตัวแปรที่ส่งผลมากสุดก็คือ A A คืออะไรครับ plating time นะครับรองมาคืออะไรครับA คูณ B นี่คือ interaction ระหว่างตัว plating time กับ bath temp ถัดมาคืออะไรครับ A คูณ A นะครับก็คือในส่วนของตัว plating time กำลังสองแสดงว่าเกิด second order แล้วก็ถัดมาคือ B เนี่ยแสดงว่าตัวแปรที่ผมส่งผลเนี่ยมีตามนี้ predictor มีเทอมตามนี้นะครับจากสมการนี้เราจะเห็นชัดเจนนี่ตามนี้เลยครับนี่1 2 3 4เนี่ยเทอมตรงเลยเห็นไหมครับ ตัว residual นะครับจาก residual อันดับแรกเนี่ยเราดูเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับแสดงว่า residual เราเป็น normal นะครับ assume เป็น normal แสดงว่าใช้ได้นะครับข้อมูลโอเคปกติ residual versus fit ก็โอเคนะครับ versus order ก็ใช้ได้แสดงว่าเราวิเคราะห์แล้วข้อมูลเราโอเคเมื่อกี้ผมบอกว่าเกิดเส้นโค้งใช่ไหมเรามาดูตัวนี้หนึ่งแล้วกันนะครับ ไปที่ stat regression regression factorial plot นะ เคสนี้ผมจะเลือก all term นะครับ ตอนนี้อันดับแรกให้ดูก่อนนะครับไอ้ตัวที่เป็นสีเทาตัวนี้คือเป็นเทอมที่เราตัดไปนะครับ ไม่ส่งผล อย่างเช่นเนี่ย A กับ B เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนของ A ไป B เนี่ยมีความแตกต่างกัน แต่นี่ตัวที่สนใจคือตัวนี้ นี่เราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ นี่คือ plating time เห็นไหมครับเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างสูงเนี่ยเอฟเฟกสูงมากนะครับ แล้วก็มีลักษณะเส้นโค้ง ส่วนตัว bath temp เนี่ยนะครับเป็นเส้นตรงเลย ไม่เป็นเส้นโค้ง ก็ตรงตามที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้นะส่วน interaction คือเกิดขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับน่าชัดเจนนะใน factorial plot แต่เป้าหมายผมนะครับจากโจทย์คือต้องการที่ 50 บวกลบ5ถูกไหมครับ ผมก็จะไปใช้นี่เลย stat regression regression response optimizer แล้วผมก็เลือกเป็นตัว target ก็คือ 50 นะครับ ผมกดโอเค จากตัวนี้ผมต้องการให้ดูนี่นะครับ ประเด็นแรก หรือ1เนี่ยนะครับ ผมต้องการ output y ที่ 50ใช่ไหมครับ ตรงตามความต้องการก็คือ design เท่ากับ1นะครับ และนี่คือ setting ที่ต้องการได้นะครับ แต่ว่าผมต้องการ setting นะครับ ต้อง set plating time อยู่ที่ 8.3478 นะครับ bath temp นะครับ อยู่ที่ 37 เพื่อได้ response นะครับ อยู่ที่ 50 ถูกไหมครับ แต่ในการวิเคราะห์นะครับ ขออนุญาตให้ดูตรงนี้ อันนี้สำคัญมากในการวิเคราะห์ดูนิดนึงนะครับ จากการ setting เมื่อกี้นะครับ ที่เราบอกคือตัวนี้ เห็นไหมครับ เราจะได้ response นะครับ จากสมการก็คือ 50 นะครับ แต่ในความจริงแล้วนะครับ ท่านต้องพิจารณา 2 ตัวนี้ 1 คือค่า PI P ได้คือ prediction interval นะครับ หมายความว่าถ้าท่านไปทำการทดลองนะครับ อีก 100 ครั้ง 95 ครั้งหรือ 95% นะครับ แต่ละครั้งจะอยู่ในช่วง 33.73 ถึง 66.27 นี่คือช่วงเขาเรียกว่าช่วง PI นะครับ ค่าแต่ละค่านะครับจะอยู่ในช่วงนี้ กับตัวที่ 2 นะครับ เราจะพบว่าถ้าเราไปทำการทดสอบ โดย 1 การทดสอบเนี่ยเราเก็บ sample นะครับมาอย่างเช่น 3 ตัวหรือ 5 ตัวนะครับทำการหาค่าเฉลี่ย ตัวนี้เรียกว่าช่วงของ CI นะครับ confidence interval เราจะพบว่าค่าเฉลี่ยนะครับของแต่ละครั้งในการทดสอบนะครับ เช่นทดสอบไปทั้งหมด 100 ครั้ง ค่าเฉลี่ย 95 ครั้งหรือ 95% จะอยู่ในช่วงนี้ 44.25 ถึง 55.75 จากตรงนี้นะครับผมต้องการสรุปว่านะครับในการพิจารณาโมเดลเนี่ยนะครับ เราจะพิจารณาในแง่ของการฟิตโมเดล เราจะได้ค่าออกมา เช่น 50 แต่ในความจริงแล้วในการทำเนี่ยนะครับ มันจะมี variation ที่เกิดขึ้นในการทดลองนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำการ setting ไปตามนี้นะครับ เราเชื่อว่า x นะครับ เราคือ plating time bath temp เราเซตตามค่าที่เราต้องการคือค่านี้เลย แต่ output ที่ได้นะครับ มันจะมี variation มันจะไม่อยู่เท่ากับ 50 ทุกครั้ง แต่มันจะอยู่นะครับ เป็นแบบนี้ คือ PI อยู่ในช่วง หมายความว่าแต่ละชิ้นนะครับที่ทำการทดสอบ 95% อยู่ในช่วง 33.73 ถึง 66.27 หรือผมใช้คำว่าหรือนะครับ หรือถ้าเซตนะครับ แล้วทำการทดสอบ แล้วก็ทำการหาค่าเฉลี่ย CI นะครับ คือค่าเฉลี่ยนะครับของแต่ละเซตนะครับ จะอยู่ในช่วง 44.25 กับถึง 55.75 นะครับ ดังนั้นเนี่ยในประเด็นในการตีความของ regression คุณต้องพิจารณาที่ CI กับ PI เมื่อเราทำการ setting เท่านี้นะแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นมาคือทุกครั้งที่คุณทำการ setting ค่า plating time จะได้ 8.34776 หรือไม่ครับ bath temp จะเท่ากับ 37ไหมครับ ความจริงคือไม่ใช่ เมื่อ input คุณก็มี variation และ output ก็มี variation คือช่วง CI กับ PI ดังนั้นในการพิจารณาตัวนี้จำเป็นต้องใช้ Monte Carlo ในการวิเคราะห์ เมื่อทำการ setting ตามนี้จริง ผลที่ได้จะเป็นอย่างไรอ่ะดังนั้นเนี่ยครับผมจะเอาข้อมูลจากตัวนี้นะครับทำการ save นะครับ แล้วก็ผมจะไปเปิดในตัวของ Monte Carlo นะครับตัวนี้ผมเปิดในส่วนของตัว Workspace ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ตัวนี้ผมจะใช้ในฟังก์ชันของ Monte Carlo Simulation นี่นะครับ ตัวนี้ผมจะ import โมเดลจาก Minitab นะครับที่ทำการพิจารณาเมื่อกี้นะครับ ผมเบา แล้วผมก็เลือก นะครับเมื่อกี้ที่ผมทำการวิเคราะห์ import มา ตัวนี้ Minitab ก็จะดึงมาให้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้มี 2 ตัวแปร plating time bath temp แล้วก็ thickness นี่คือ y แต่ตัวนี้นะครับประเด็นที่เกิดขึ้นมาคือ1นะครับ เมื่อกี้เราคุยกันว่าหากในการทำงานจริงเนี่ย x เราเนี่ยมันไม่นิ่ง มันมี variation ถูกต้องไหมครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือเราต้องทำการ fit distribution ก่อนว่าจากข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยครับ x เราที่ทำการ setting มี variation อยู่ที่ไหน สมมติกรณีนี้ผมสมมุติว่านะครับ plating time ผมมีการแจกแจงนะครับ เป็นในลักษณะของ normal distribution นะครับ แต่จริงๆแล้วเราไม่ทำการข้อมูลก่อนนะครับ และตัว mean นี่คือค่า parameter ที่เราต้องการเซตไปนะครับ จากการ optimization เนี่ยผมพบว่าเนี่ย ค่าที่ต้องการคือ 8.3478 นะซึ่งในความจริงแล้วเราไม่สามารถเซตได้นะครับว่าเป็น 8.3478 ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะเซตเป็น 8 นะครับ ผมก็เลยจะมาทำการใส่ output ตรงนี้เป็น 8 และ standard deviation เนี่ยครับคือผมต้องทำการพิจารณาก่อนว่าการแจกแจงผมเนี่ยครับของ plating time เนี่ยครับ ที่ผมพบว่าเป็น normal สมมุติว่าผมพบว่ามี variation นะครับหรือค่า standard deviation อยู่ที่ 0.1 นะสมมุตินะครับ แต่จริงๆแล้วต้องทำการศึกษานะครับ ดังนั้นเนี่ย input ที่ผมใส่ไปเนี่ย Minitab จะทำการ generate ข้อมูลนะครับ มีค่า mean นะครับที่ 8 นะครับ นะเพราะผมคิดว่าผมจะปรับที่ 8 นะครับแต่จากการ optimize เนี่ยผมได้ 8.3 นะครับโดยประมาณ แต่ผมจะเซตที่ 8 ก่อนนะครับนะแล้วส่วนตัว bath temp เนี่ยครับผมก็ ทำการศึกษา สมมติว่าผมทำการศึกษาเพราะว่าเป็น normal เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็จะใส่ไปตรงตามนี้เลยนะครับ 37เพราะว่า 37 นี้ผมเซตได้ standard deviation นี้สมมุติว่าผมพบว่า อยู่ที่ประมาณ 0.2 ในส่วนของตัว time นะครับ เนื่องจากเป็นเครื่อง auto และ thickness เนี่ยนะครับจากสเปคนะครับที่ผมกำหนดมาคือ 50บวกลบ5นะครับแสดงว่าผมก็ใส่เลยตัวนี้ 45 ตัวนี้คือ 55เห็นไหมครับ นะเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการ run นะครับ simulation โดยตัวของ Monte Carlo ของ Workspace เนี่ยจะทำการ run simulation ให้ผมอยู่ที่ 50,000 นะครับ data ผมก็ทำการ run มา ปึ๊บจากการ run เนี่ยไหมครับ จาก setting ที่ผมได้มา นี่นะครับ นี่นะครับ setting ได้เขาก็จะทำการอธิบายในส่วนของตัวข้อมูลนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ข้อมูลที่เป็น output จะมี data เป็นยังไงบ้าง มีค่า mean อยู่นี่ครับ 47.3 เห็นไหมครับค่า minimum เป็นเท่าไหร่ ค่า maximum จะเป็นเท่าไหร่ เราก็สามารถดูได้เพิ่มเติมนะครับ และในตัว x ที่ผมใส่ไปเมื่อกี้เห็นไหมครับนี่แปะตัวนี้เมื่อทำการก็ทำการพิจารณาออกมาเราไปดู Data ดีกว่า จากข้อนี้เราพบว่านะครับทางโปรแกรมเขาจะคำนวณค่า CPK มาให้ แต่ตัว n ของเราตัวนี้คือ 50,000 ตัวนะครับพบว่าข้อมูลเนี่ยที่เป็น output ของเราเนี่ยเป็นการแจกแจงแบบปกตินะครับนะดังนั้นเราใช้สมมติฐานตัวนี้ได้ แต่นะครับ CPK อยู่แค่ 0.979 แสดงว่าถ้าสังเกตจากรูปเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตัวนี้คือของเสียเห็นไหมครับที่เกิดขึ้นตัวนี้คือของเสียถูกไหมครับ แล้วก็มีของเสีย out spec ก็คือเนี่ย 0.16 นะเอ้ยดังนั้นเนี่ยจากการทดสอบเนี่ยครับด้วย Monte Carlo พบเลยว่าเฮ้ยถ้าผมไป set spec เนี่ยครับโดยไปเซตค่า target อยู่ที่ 8 เนี่ยนะครับของ plating tag นะครับไม่สามารถทำได้เพราะจะเกิดของเสียเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะทำการแก้ไข edit มานิดหนึ่งนะครับก็เคสนี้นะครับผมพบแล้วเนี่ยผมไปปรับตรงนี้ลงมาจาก 8.3 เหลือ 8 เพราะผมบอกผมเซตไม่ได้ไอ้นั้นผมก็จะลองใหม่สมมติว่าโอเคดังนั้นเนี่ยผมจะเซตไปที่อยู่ 8.5 เห็นไหมครับ เปลี่ยนอย่างอื่นผมไม่เปลี่ยนผม run อีกครั้งหนึงเคสนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ จากสเปคของผมคือนี่45ถึง55 เป็นไงครับ ค่า performance ผมจากเดิมที่ setting ที่ 8 เป็นไงครับ ผมสามารถบอกได้เลยว่าเอ้ยผม setting 8.5 เนี่ยมันโอเคนะ มันอยู่ในสเปคใช่ไหมครับเนี่ยค่า process performance เนี่ยครับหรือ CPK เนี่ยอยู่ที่ 1.77 เอาสเปคไม่มีเป็น0นะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ฟังก์ชัน Monte Carlo คือทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยการทดลองที่เราออกแบบนะครับสเปคที่เราออกแบบเนี่ยนะครับเอ้ยมันไปใช้งานได้หรือเปล่านอกจากนั้นมันยังทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ผมกำลังทำการพิจารณาว่าเนี่ยนะครับเนี่ยผมเลือก sensitivity analysis เมื่อกี้ผมกำหนดว่าในตัวของตัวค่า standard deviation นะครับของตัว2 parameter ที่เป็น x เนี่ยครับมันมีค่าเท่านี้ถูกไหมครับ แต่ในความจริงแล้วในกระบวนการเราอาจจะมีการเบี่ยงเบนหรือมี variation หรือมีความผันแปรที่สูงกว่านี้เราก็สามารถทำการเลือกได้ เช่นผมเพิ่มอีก 10% นะครับแต่ว่าตัวนี้จากเดิมตัวนี้นะครับ 0.1 ก็เป็น 0.11 นะครับในกระบวนการมีความผันแปรเพิ่มอีก 10% นะครับผมก็ใส่เข้าไป แล้วผมทำการ simulate แล้ววิเคราะห์ดูเราก็สามารถพิจารณาได้อีกเห็นไหมครับ ด้วยสเปคที่ผมตั้งไว้เห็นไหมครับมันยังอยู่ในสเปค y เนี่ยครับหรือ output เนี่ย thickness นะครับในกรณีนี้มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเคสนี้เมื่อกี้ผมใส่ขึ้นไปอีก 10% เห็นไหมครับของ variation ก็จะพบว่าเนี่ยครับผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงอยู่ในสเปค CPK อยู่ที่ 1.62 แล้วก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์ out spec จาก 50,000 ตัวที่ simulate เห็นไหมครับนอกจากนั้นในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ยทำอะไรได้อีก ผมจะทำการเซตในส่วนของตัว parameter optimization Current เนี่ยผมเซตไว้ที่ 8 เห็นไหมครับนะครับ กับ 37 ใช่ไหมครับ ผมทำการบอกไปเลยว่าผมจะเซตแล้วนะครับ ค่าในส่วนของตัว plating time เนี่ย spec lower คือ 8 higher คือ 9เห็นไหมครับเขาจะทำการ generate ข้อมูลขึ้นมาให้lower เนี่ยนะครับ สมมุติว่า37สมมตินะครับ ผมให้ lower เป็น 35 35 upper เป็น 39 โอเคนะครับ แล้วผมก็ทำการเซต ตัวโปรแกรมก็ทำการนะครับ random data ขึ้นมานะครับเพื่อดูว่าช่วงที่ input ที่เราใส่ไป เดี๋ยวเรามาดูตัวข้อมูลก่อนนะครับ จากเดิมที่ตัวนี้ นี่คือล่าสุด ก่อนที่ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วตัวนี้เซตใหม่ ทางโปรแกรมก็ทำการนะครับ random data อยู่ในช่วง range นี้เห็นไหมครับ แล้วก็ได้ new setting อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ new setting เห็นไหมครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาทำการพิจารณาดู เขาพบว่าถ้าผมตั้งสเปคอยู่นะครับของ x อยู่ที่ในส่วนของตัว 8 นะครับถึง 9 แต่ target คือ 8.5 นะครับในส่วน plating time เนี่ย เราก็ยังจะสามารถใช้ตัวนี้ได้อยู่ เพราะในส่วนของตัว CPK เนี่ยเราค่อนข้างสูงมากเลย และตัวเปอร์เซ็นต์ out spec ไม่มีนี่คือเป็นลักษณะของการใช้ Monte Carlo นะครับ ผมขออนุญาตสรุปตรงนี้ก่อนนะครับ ในการพิจารณาของท่านนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านต้องการหาสมการความสัมพันธ์นะครับหรือ transfer function นะครับ โดยการใช้โปรแกรม Minitab นะครับ แต่ปัญหาของการใช้โปรแกรม Minitab นะครับ Minitab จะบอกเมื่อเราทำการเซต ในส่วนของ x ตามนี้ เราเชื่อว่า x ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ y ที่เราได้จะมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้นะครับ ช่วง ci กับช่วง pi แต่ในชีวิตจริง x เรามีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราเลยไปใช้ในส่วนของ Monte Carlo ในตัวโปรแกรม Workspace ในการพิจารณา variation ของ x ที่ทำการศึกษา ที่เราพบว่าอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ทำการพิจารณาในแง่ของ Monte Carlo ว่าหากเรากำหนดสเปคเป็นแบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ยังเป็นไปนะครับ โดยให้ output ที่อยู่ในสเปคเหมือนเดิมหรือไม่นะครับหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือต้องการเปลี่ยนในแง่ใด ๆ นะครับทำให้ในการใช้งาน Monte Carlo นี่ครับจะช่วยวิเคราะห์ และไม่เจอปัญหาจากการทดลองจริงนะครับ หรือการนำไปใช้งานจริงนะครับนั้นผมขออนุญาตจบในส่วนของการวิเคราะห์ Monte Carlo นะครับ